เฮ้ยเอาเลย
ขับชนมันนี่ไง
เฮ้ยเพียบเลยเพียบเลย
โอ้เรียบร้อยมาลงมึง
ข้างหน้าข้างหน้าได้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 กันได้ยิงเฮ้ยเยอะ
โอ้ ข้างล่างตัวนึงข้างล่างตัวนึงข้างล่างตัวนึง
ลงแล้วลงแล้ว ลงแล้ว
โอ้รถไม่มีเกาะไม่มีเหี้ยอะไรบังเยอะ
โอ้ยเหี้ยรถ <laughs> ทำไมรถมันเยอะจังวะฝั่งเราเฮ้ยทางขวาทางขวาทางขวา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 
เกียร์ลื่นลื่นลื่นใต้สะพานใต้สะพาน
เฮ้ยนี่ไงสองตัวโอ้โห double kill
โอ้ ย
<laughs> มา โอ้ยแจ๋วแจ๋วข้างหน้ามีรถพวกมัน
เฮ้ยข้างหน้า
ใช่ปะเอาตายหาไปแล้ว เฮ้ยข้างหน้า
ไปข้างหน้าข้างหน้าระวัง ไอ้เหี้ยครับชนโดนด้วย ยิงดิยิงดิเหี้ยยิงมึงยิงดิ
ยิงอยู่ยิงอยู่ กระสุนกระสุนหัวปีหมดแล้วไอ้เหี้ย
ยิงดิ
ยิงอยู่
เออกูฆ่าไปหลายตัวเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงจอดนิ่งๆเดี๋ยวเหี้ย
PlayStation.